Premium Outlet และ FN Outlet จุดแวะพักยอดนิยมในสมัยก่อน แต่ตอนนี้ดูเหมือนจะเปลี่ยนไปนะครับ ค่อนข้างจะเงียบเหงา เป็นเพราะอะไรไปหาคำตอบกันครับ ถ้าย้อนไปสัก 10-20 ปีก่อนนะครับ สมัยที่เราไปเที่ยวเขาใหญ่พัทยาหัวหินเนี่ยเราก็มักจะแวะพักที่ Premium Outlet ไม่ก็ FN Outlet เขาจะเปิดใกล้ๆกันนะครับ คนเนี่ยเยอะแยะมากเลยนะครับ เดินแทบจะชนกันเลย แล้วก็จับจ่ายซื้อของเต็มไปหมดเลยครับ รถทัวร์เนี่ยก็มาลงเยอะนะครับ แต่ว่าตอนนี้เหมือนสถานการณ์จะเปลี่ยนไปนะครับ เงียบเหงาลงไปเยอะเลยครับ แล้วจะมาเล่าเอาความรู้สึกตัวเองตัดสินอย่างเดียวเนี่ยก็ไม่ได้นะครับ มีตัวเลขมาวิเคราะห์ด้วยนะครับ อย่าง Premium Outlet เนี่ยเป็นของบริษัท Outlet Mall ของตระกูลตันติจิระสกุลนะครับ เจ้าของแบรนด์ Pina House แล้วก็ Santorini ซึ่งปิดไปแล้วนะครับ ผลประกอบการ 5 ปีหลังล่าสุดเนี่ยขาดทุนหนักมาโดยตลอดนะครับ ขาดทุนปีหนึ่งเป็นร้อยล้านเลยนะครับ เช่นเดียวกันกับ FN Outlet ที่เป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์นะครับ ก็ขาดทุนหนักไม่แพ้กันครับ ราคาหุ้นเนี่ยลงไม่รู้จะลงยังไงแล้วครับ ไปไล่อ่านความคิดเห็นสำรวจความคิดเห็นทั้งออฟไลน์และออนไลน์ ก็ได้ข้อสรุปมาประมาณสัก 3 ข้อนะครับ ข้อแรกก็คือพฤติกรรมการซื้อของคนเราเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วครับ เราต้องยอมรับว่าสมัยนี้เนี่ยเราสามารถซื้อของออนไลน์ หาสินค้าที่มีราคาถูกที่สุดได้แค่ปลายนิ้วครับ แล้วก็กดสั่งซื้อได้ทันที เพราะฉะนั้นการมาเดินซื้อของที่ outlet แบบนี้ก็ค่อยๆ น้อยลงครับ ข้อที่ 2 ก็คือคู่แข่งเนี่ยทำได้ดีกว่า พอพฤติกรรมการซื้อของเราเปลี่ยนไปนะครับ เวลาเราไปเที่ยวเนี่ยจุดแวะพักก็จะเน้นไปที่การกินเที่ยวถ่ายรูปมากกว่าการซื้อของครับ เพราะฉะนั้นร้านอื่นๆเนี่ยที่เป็นอย่างคาเฟ่ร้านอาหาร ร้านขายของฝาก หรือแม้กระทั่งปั๊มน้ำมันเนี่ยก็ดึงดูดคนได้มากกว่า เพราะมีร้านค้าที่น่าสนใจกว่า ข้อ 3 ราคา outlet ไม่ได้ถูกนะครับ ลองเข้าไปสำรวจดูหลาย ๆ ร้านเนี่ยราคาก็แพงเหมือนร้านขึ้นห้างเลยนะครับ และเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าสาเหตุเป็นที่อะไร มีวิธีการแก้ไขหรือเปล่า ลองคอมเมนต์เล่าให้ผมฟังหน่อยนะครับเผื่อเจ้าของเขาแวะมาดูแล้วจะได้นำไปปรับปรุงครับ